สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่กับพี่เกษมบ้านพลเมืองดีครับ หลังจากมีประเด็นที่ว่า บริษัทเกียรติเพชรเนี่ยนะครับ ตั้งคู่มวยไว้4คู่เอกนะครับ ออกไปเป็นกระแสในโลกโซเชียลวันนี้เดี๋ยวจะมาพูดคุยกับมือโปรของบ้านพลเมืองดีครับ พี่เกษมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหข่าวนี้นี่กระจายเร็วมากในโลกโซเชียลพี่เกษม
ก็มันเป็นคู่มวยที่เราเกิดก่อนช่วงโควิด ที่เราทำงานกันไว้เรียบร้อยและที่ป๋าเนี่ยตั้งไว้เรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย แต่ละคู่ที่เราตั้งไว้4-5คู่ที่เราโปรโมทออกไปเนี่ย
ครับ
มันน่าดูทุกคู่
อ่ะไปไล่คู่แรกเลย นะครับ เป็นคู่ของ กุหลาบดำกับแสงมณี
ครับ
นะครับ คู่นี้เนี่ยระวังน้ำหนักเท่าไหร่พี่เสม
คู่นี้มันน่าจะอยู่ประมาณสัก140ประมาณนี้นะ เพราะว่าคู่นี้มันเป็นคู่หนึ่งที่แฟนมวยเขานึกภาพออกแล้ว
ครับ
ว่าไปชกกันมาที่ไหน ไปเจอกันมาตรงศึกอะไรไปต่อยกันมาที่ประเทศอะไร
ครับ
ผมว่าแฟนมวยเขารู้แล้ว แล้วเขาก็รู้ผลแล้วด้วย
ครับ ใช่
แต่ว่าเขาจะรู้ช้าไปนิดนึงว่าผลมันมาช้าใช่ไหม แต่ถ้าคนคิดว่าแสงมณีแบเบอร์ แต่มันไม่ใช่
ก็ครั้งที่แล้วเนี่ยต่อยกันในรายการวันแชมเปี้ยนชิพนะครับกุหลาบดำต่อยน็อกยกแรกเลย
ครับ
นะครับ แต่ว่ามันเป็นการใช้นวมเล็กไงพี่ ใช่ไหม
อ๋อ
รอบเนี้ย FC แสงมณีก็บอกว่าร้องที่5ยก แสงมณีเตะล่อน
อ๋อ หมายถึงว่าเที่ยวที่เราเจอกันใหม่เนี่ยนะ
เที่ยวที่จะเจอกันเนี่ยอยากให้ต่อย5ยก
โอ้ย
สนองนิดเลยคู่นี้
ห้ายกห้ายกก็กุหลาบดำก็น่าจะสู้ได้แล้วล่ะ
สู้ได้ไหม
เพราะกุหลาบดำเขาไม่กลัวใครอยู่แล้วเขาต่อยมาหมดแล้วนี่
ครับ
เขาเจอแต่ละตัวใหญ่ เขาเจอใหญ่ๆก็เจอมาหมดแล้ว
ก็คือเจอเบอร์ใหญ่ๆ ช่วงหลังนี่เขาก็ผ่านเบอร์ดีๆเยอะ
ใช่แล้วแสงมณีเขาไม่ได้เหมือนเดิมแล้วเขาไม่ได้มาดีแบบโอ้โหขึ้นมาต้องเป็นยอดมวยขึ้นมาต้องมาเตะเขาข้างเดียวเราไปดูที่เขาชกอยู่ช่องทูเป็นไงล่ะ
ครับ
ก็ไม่ใช่ว่าจะดีเท่าไหร่แล้วคือร่างกายของวันเวลามันผ่านไป
ครับฉะนั้นแล้วก็เป็นคู่ที่ดูดีแหละ
ก็เป็นคู่ที่
นะครับลุ้นกัน กุหลาบดำจะน็อกแสงมณีได้ไหมในรูปแบบ5ยก
อ่าหรือว่าจะโดนล่อเป้าไหมแต่ถ้าต่อยช่องเจ็ดสีต่อยเร็วนะ
นะครับ ต่อยกลางวัน
เออ140 ปอนด์เป็นไงล่ะ
เฮ้ยแสงมณีไม่ต่อยกลางวันนานมากเลย
นานสิ
นะฮะ คือเมื่อก่อนเนี่ยต่อยกลางวันก็เด็กๆเลย
ครับ
ตอนต่อยอ้อมน้อยใช่ไหม
ต่อยอ้อมน้อยต่อยอัศวินดำก็ต่อยตอนเด็กๆไงแล้วก็มาต่อยที่เจ้ามวยไทย
ครับ
ช่วงนั้นก็ยัง120นิดๆนะมั้งพูดถึงว่าแต่หลังจากที่โตตัวใหญ่ไปแล้วกลางวันนี้จะแทบจะไม่เห็นแล้วนะ
ครับก็ต่อยกลางคืนแล้วก็เดินสายต่างประเทศ
อืม ครับ
นะครับคู่ต่อมาเป็นคู่ของหนึ่งล้านเล็กกับเฟอร์รารี่ คู่นี้น้ำหนักเท่าไหร่พี่เสม
คู่นี้เท่าไหร่เอ่ย ร้อย หนึ่งล้านเล็ก
หนึ่งล้านเล็กกับ
ก็มี40อ่ะประมาณ 140นี่แหละ
ประมาณ 140
คือชุดเนี้ยมันได้หมดอ่ะ39 40แต่ว่า40กับน้ำหนักกลาง
อืม ครับ
ชุดแสงมณีกุหลาบดำชุดหนึ่งล้านเล็กเฟอร์รารี่เนี่ย 40 41ก็ได้พูดถึงว่าน้ำหนักไม่ใช่ปัญหา
อืม ครับ แต่ก็ต้องไปเช็คอีกทีเพราะว่าตอนเนี้ยมวยมันงดอยู่ ใช่ไหมเดี๋ยวมวยมาก็ต้องเช็คอีกทีนะพี่เสม
ครับ
นะก็จะอยู่ประมาณ39 40ประมาณเนี้ย นะครับน่าสนใจยังไงพี่
โอ้ก็เฟอร์รารี่เป็นไงล่ะสองไฟหลังที่กลับมาแฟนมวยก็ติดเหลือเกินนี่แฟร์แท็กทำมวยคุณภาพแข็งแกร่งแข็งแรง
อืม ก็แต่ชกดีนะ
โอ้โหแล้วดุดันด้วย
ที่ชกกับฤทธิ์เทวดาล่าสุดอะพี่
อืม
เฟอร์รารี่
อืมวันนั้นก็ยังฤทธิวดาก็ยังไม่ได้ว่าเสียเปรียบนะ
นะ อืม
ขึ้นมาเป็นยังไงอ่ะ2-1
ขึ้นมา2-3-1ก็ไล่กันต่อ
เออ
นะครับไล่ต่อกันโอ้โหคือหลายคนก็มองว่ามันห่าง
มันห่างเรา
แต่ชกไปชกมานี่ ฤทธิ์เทวดาเหี่ยว
ก็สภาพร่างกายไง
ครับ
คือมวยมันสดความสดของร่างกายได้เปรียบการฟิตซ้อมของแฟร์แท็กก็ได้เปรียบ
อืม อืม ครับ
แล้วฤทธิเทวดานี่คือนานๆชกทีเพราะฉะนั้นสภาพร่างกายมันก็
ครับ
ไม่ได้ดีเหมือนเดิมอ่ะมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วพูดถึงว่า
อืมอืมอืม ครับแล้วเฟอร์รารี่เนี่ยดีขึ้น
อืม
เห็นว่าทางค่ายแฟร์เทคเขาปรับสไตล์ของเฟอร์รารี่เนี่ย ให้เป็นมวย fighter
ครับ
นะครับแล้วเจอกับ1 ล้านโอ้โหพี่ คราวนี้มันก็ต้องแลกอะดิ
อ้าว ก็ fighter fighter เจอกันดิ
เออมัน
ไม่มีใครถอยแล้วตอนเนี้ย
อันนี้มีโอกาสแลกนะ แลกกันดุเดือด
ก็ต้องแลกละคู่เนี้ยเพราะหนึ่งล้านเล็กนี่เขาเปิดเกมมาอยู่แล้วหนึ่งล้านเล็กนี่ก็ไม่มีถอยหลังให้ใครเที่ยวที่ดูนะเพราะหนึ่งล้านเล็กเนี่ยก็มาต่อยอยู่
ครับ อืม
กับเกียรติเพชรเนี่ยเวลาเราแลกมวยกันก็ต่อยกับเราหลายไฟเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นมวยที่ต่อยสนุกดุดันหนึ่งล้านเล็กกับกุหลาบดำมันก็ชกกันมาแล้ว
ครับ อืมอืม ครับ
เฟอร์รารี่กับ กุหลาบดำก็เคยต่อยกันมาแล้วแล้วนี่เฟอร์รารี่มาเจอกันหนึ่งล้านเล็กคู่นี้มันก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งที่แฟนมวยให้ความสนใจ
ครับ อืม ครับ โอ้โหนี่แค่สองคู่นะ
น้ำลายหก
<laughs> คู่ต่อมานะครับมีเจ้าเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุข
อืม
กับช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อย
ไอ้แบทแมนเนี่ยนะ
แบทแมนหลายคนบอกยังไม่เจอของจริง
เฮ้ยยังไม่เจออีกเหรอ
ก่อนหน้านี้เตะหมูมา
โอ้
เขาบอกว่าเนี่ยเตะแต่หมู
หมูที่ไหน
ยังไม่เจอของจริงสักที
โอ้
รอบนี้
ธนนชัยหมูไหม
ไม่หมูนะ
เออ
เออ
ธนนชัยนี่เขาเสกสรรนี่เขาบิดกันตัวเป็นเกลียวเลย
ครับเพราะธนนชัยตรงนี้ไม่หมูแน่นอนพี่เพราะว่าเขาเป็นอิสลามนะ
ไม่หมู เออล่ะน้ำลายเหนียวคอตลอดธนนชัยนี่ก็5 ยกทั้งปีอ่ะดูเดือด
ใช่ แล้วเจอเหนือธรณี
อืม
พี่เสมหลายคนบอกว่าคู่เนี่ยเหนือธรณี
ห่างอีกไหม
ห่างไม่ถึงช่อฟ้าโดนน็อก
อืม อ้าว เหรอมันก็จะเหมือน
ยังไงเนี่ยพี่ยังไงเนี่ย
ไอ้คู่นั้นเหรอที่บอกมันห่างอ่ะ
อืม
เออใครเมื่อกี้ที่ว่าเสมาเพชรอ่ะไม่ถึงฤทธิวดาเปล่า2152มันห่าง
ลิเกอ๋อ
แล้วก็จะมาคู่ช่อฟ้านี่อีกเปล่า
เออ นั่นน่ะดิ
กับแบทแมนเหนือธรณี
อืม
ไม่ห่างแล้วชั่วโมงนี้ แล้วต่อยที่ไหนอ่ะเอาความคิดของแฟนมวยทั่วๆไปก็คิดอยู่แล้วว่าถ้าเป็นช่องเจ็ดสี
อืม
เขาก็ต้องนิยมไปทางแบทแมนอยู่แล้ว
ครับ
โดยกระแส โดยหลักธรรมชาติแต่ไม่ใช่ว่า
เจ้าบ้านเจ้าบ้านเหรอ
เราก็คิดว่าเป็นเหมือนเจ้าบ้านแต่จริงมันไม่มีเรื่องของเจ้าบ้านหรอกเจ้าบ้านมันก็อยู่กับที่ของมันนะช่องเจ็ดสีมันไม่มีบ้าน
อืม อืม เจ้าบ้านก็เสร็จมาแล้วหลายราย
ถ้าเจ้าบ้านเหนือธนีเขาอุบลนู่นเจ้าบ้านเขานู่นแต่ช่องเจ็ดสีมันคงไม่ใช่เจ้าบ้าน
อืม เออ
แต่แฟนมวยก็อาจจะให้เครดิตไงโอ้ยมวยเจ้าบ้านได้เปรียบถ้าอย่างนี้คุณคิดว่าช่อฟ้ายังเหนือกว่าแต่พอถ้าคุณบวกคำว่าเจ้าบ้านเข้าไปอ่ะ
ครับ ครับ อืม
ทีนี้กลายเป็นเบียดเลยดิ
อ่ะใกล้เคียง
เมื่อกี้ไม่ห่างเมื่อกี้มันห่างใช่ไหมแต่นี่บอกถ้าคุณบอกเจ้าบ้านมันได้เสียแล้วทีนี้
อ่า ครับน้ำหนักอะพี่น้ำหนักประมาณเท่าไหร่คุณเนี่ย
คู่นี้มันก็ไม่น่าจะเกิน136
อืม ประมาณ136สวย
35ก็35จะดี
ๆครับ
35เหนือธนีเขาโอเคอยู่
อืม
แล้วช่อฟ้าประมาณนี้แหละน้ำหนักประมาณนี้
ครับ ได้เสียแน่นอนแหละ
ครับ
นะครับ เหนือธรณีก็เป็นมวยที่ช่วงหลังก็ดีขึ้นมานะ
ก็ดีขึ้นเยอะก็คุณรูทเขาไว้ใจทางเดียเกียรติเพชรก็เราไม่ไว้ที่ค่ายนี้เพราะว่าตอนแรกเขาก็มาปรึกษาอยู่พักหนึ่งเขาถามว่าไปอยู่ตรงไหนดี
ดีขึ้นมานะ อืม ครับ อืม
ผมก็โทรหาผมไงก็บอกว่ามาไว้ที่เกียรติเพชรนี่แหละเพราะว่าเราเป็นคนจัดก็ซ้อมอยู่กับคนจัดอ่ะมันก็เด็กมันก็จะดีไว
ครับ อืม ครับ
ก็เลยไว้อยู่ตรงนี้ยาวมาเลยจนกระทั่งตอนนี้ก็คว้าเข็มขัดแชมป์ร้อยลุมพินี
อืม ลุมพินี135ปอนด์
รุ่น 135ชนะศักดิ์ชัยน้อยอินบิวเดนแล้วก็ช่องเจ็ดสี
ครับ อืม
ก็เป็นแชมป์อีกไหมครับ
ครับ แบทแมนช่อฟ้าอีกหนึ่งคู่นะครับ
ครับ
เสมาเพชรฤทธิ์เทวดา โอ้ซ้ายเทวดาเจอกับซ้ายฟ้าผ่าพี่เสมคู่นี้วางน้ำหนักก็ไหร่ฮะ
คู่นี้
สรุปยังไงเนี่ยพี่
เสมาเพชรเนี่ย
เออ
ซื้อไว้
จะ45หรือ 47
เสนอ 43 ถึง 45 เสมาเพชรส่วนฤทธิ์เทวดานี่ก็4
อ่า ฤทธิ์เทวดา
น่าจะประมาณนี้ตอนแรกๆมันก็42 43แต่อย่างว่าชั่วโมงนี้มันก็อาจจะทำลำบากหน่อย
อืมอืม ประมาณ45
ก็เอาแบบสบายๆอ่ะ145 นอนจะลงตัว
อืมไม่ต้องทำเยอะ
ไม่ต้องทำกันเยอะ
ครับ
ก็แต่ว่าคู่นี้ที่เราลงไปในเพจรู้สึกว่า
กระแสดีนะ
กระแสดีนะสมาชิกในเพจเรารู้สึกว่าติดตามคู่นี้อยากดูคู่นี้เยอะเหมือนกัน
อืม ครับ
แต่ไอ้4คู่ที่เราออกไปเมื่อกี้มันก็อยากดูเหมือนกันหมดเรามาถึงคู่ด้วยเทวดาอีก
ใช่ อืม
โอ้โหมันก็สุดยอดหมดทุกคู่
ใช่ มีแซมอีกไหมนอกจากสี่คู่นี้แล้วเนี่ย
จะแถมไหม
มีคู่แถมอีกไหม
เอาแถมไปแถมวิวกับคมเพชรไป
เออ
นี่แถมอีกคู่นึงเป็น5คู่แล้วนะ
วิวกับคมเพชร โอ
คู่นี้เป็นเล่นไงน้ำหนักอ่ะ
้ เอาล่ะเนี่ย FC คอมเมนต์มาเยอะเลยบอกว่าเอ้ยวิวน้ำหนักใหญ่ใหญ่กว่าคมเพชร คมเพชรเนี่ยโอ้โหปล่อยขึ้นไปต่อยไม่ตายเหรอ
โอ้ยไอ้ไม่ตายแต่มันเจอบ่อยเหลือเกินคมเพชรเนี่ยบอกเราว่าคมเพชรปล่อยไปต่อยกับใครเนี่ยไม่ตายเหรออย่างเดียวเลยคมเพชรเขาก็ใหญ่แล้ว
อืม ครับ
คมเพชรเขาจะมา18 19มันไม่ได้แล้วมันก็ไม่ไหวแล้วตอนนี้คมเพชรคือ22 23สบาย
ไม่ไหวแล้ว อืม ครับ
น้ำหนักคู่นี้มันจะเจอน้ำหนักเท่าไหร่
อืม
วิวอาจจะต่อย25 26เราก็บวกลบคูณหารน้ำหนักกลางออกมา
อืม
มันอาจจะได้ประมาณสัก 24
24 24ครึ่ง
หรือ ไม่เกิน25
เออ
24 24ครึ่ง25
อ่า
บริหารน้ำหนักให้ลงตัวคู่นี้ก็จะเป็นคู่ที่ดีคู่หนึ่ง
ครับ ครับ
ต่างเวลา
เออ
เก่งเล็กเก่งใหญ่อะว่ากันไป
โอ้โหแจ๋วเลย
คู่ดีคู่ดี
นะครับนี่แถมนะ
แถมแถม
ความจริงเนี่ยที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ย4-5คู่ตอนแรกป๋าเนี่ยวางไว้ในรายการเดียวกัน
อืม ครับ
นะครับคือเคลียร์คู่มวยนะครับเคลียร์สถานที่ไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ
อืม
นะครับแต่ว่าโควิดมาก็เลยไม่ได้ต่อย
ก็เหมือนกระจายกระจายออกไปก่อนแต่
ก็เลยต้องฉี
เราก็ฉีกไว้ใช่
กคู่
แต่เรายังทำงานเหมือนเดิม
ครับ
เราก็มาตั้งไว้ที่ช่องเจ็ดสีเหมือนเดิม
อืม
อาทิตย์
ไหมอตกจะสร้างต่อหรือเปล่า
เออ <laughs> แล้วก็ฉีกคู่ไปลงนะครับแต่ว่า
<laughs> เออ อืม
ได้ต่อยอยู่แล้วช่อง7ที่เราพูดมานะครับแฟนมวย7สีได้ดูแน่
ใช่ คือมวยชุดนี้ตอนนี้คือต้องเป็นลงที่ช่องเจ็ดแล้วล่ะส่วนในแฟนเพจที่เราเรียกมองจัดไปทีเดียวได้ไหมสี่คู่
ครับ เหมาเลยเนี่ยทั้งรายการ
เออ โอ้โห
เหลือไว้ดู สัปดาห์ต่อๆไปบ้าง
สมาชิกบางคนก็บอกว่าอะไรเขาบอกว่า เพิ่มเวลาไปเลย
เอาไงจัด4 ชั่วโมงเหรอ
เออ <laughs> จัดเพิ่มอีก2 ชั่วโมงไปเลยเขาบอก
โอ้
เขาอยากดูแบบซีรีส์อ่ะม้วนเดียวจบเลยๆสี่คู่สุดยอดไปเลย
ครับ ผม ไม่รอดูสัปดาห์อื่นเลยเหรอ
ไม่อยากดูรอสัปดาห์เขารอนานไง คือโควิดมันมาแล้วเขารอมานานแล้ว
แฟนมวยใจร้อนตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่ามวยจะมาเมื่อไหร่
ใช่
ใช่ไหมเดี๋ยวถ้าเราทราบแล้วว่ามวยเนี่ยจะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราต้องเช็คน้ำหนักอีกที
ครับผม
นะครับที่พูดมาเนี่ยนะครับเราต้องเช็คว่านักมวยตอนนี้น้ำหนักสามารถทำได้เท่าไหร่
อืม
นะครับน้ำหนักเพิ่มขึ้นไหมไอ้ลดลงผมว่าไม่น่ามีมั้ง
เออมันต้องมีแต่เพิ่มอยู่แล้วลดมันคงไม่ค่อยมีหรอกมีแต่เพิ่ม
<laughs> มีแต่เพิ่ม พวกเราเพิ่มไหม
อืมพวกเราก็เพิ่ม แล้วเราจะลดเหรอไม่มีกินก็ต้องลดนะ
ตอนนี้น่าจะลดแล้วแหละตังในกระเป๋าอะลด
ครับ เออ
นะครับ
แต่ว่าไอ้สี่คู่เนี้ยรับประกันเลยว่าถ้าออกมวยต่อยได้เมื่อไหร่เนี่ยแฟนมวยร้องเลย คืออยากดูป้าป่าก็พร้อมที่จะจัดอยู่แล้ว
ครับผมขอบคุณพี่เสมาก
ครับผม
นะครับก็มาพูดคุยกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามนะมวยไทย7สีนะครับได้ดูแน่นอนนะครับคู่ที่พวกเราพูดไปนะครับน่าสนใจมากๆเลยรักใครชอบใครเป็นแฟนคลับใครก็คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้พี่เกษมกุมารดำลาไปก่อนครับสวัสดีครับ